เมื่อวานก็มาที่นี่ตอนตี 4ก็ไม่ได้คิว ก็เลยต้องมาใหม่วันนี้มารอคิวตั้งแต่3 ทุ่ม
การจัดการ คิวจัดการอะไรมันดูแบบ มั่วไปหมดเลยผมก็เนี่ยต้องฟังตามกันต้องให้ข่าวตามกันให้ข่าวตามกันตลอดคือไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนเท่าไหร่เลยครับพี่
อ๋อพอดีว่ามีเพื่อนร่วมงานเป็นครับแล้วเขาให้พักงานต้องเอาผลตรวจไปยืนยันค่อยจะได้กลับไปทำงาน ก็ต้องมารอคิวครับพอดีไปมา3ที่แล้วไม่ได้คิวเลยครับเมื่อวานก็มาที่นี่ตอนตี 4ก็ไม่ได้คิว ก็เลยต้องมาใหม่วันนี้มารอคิวตั้งแต่3 ทุ่ม
ผมมาถึงนี่ประมาณ5 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มครับ
ครับ ตอนมาเนี่ยคือให้อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ
นอนอยู่ตรงรั้วข้างนอกครับ
ครับผม
ใต้ต้นไม้ตรง
มาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากตรงเกษตรเนี่ยครับ
เกษตร
ใช่
เราไปทำงานอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาหรือแบบไหนครับ
อ๋อแฟนครับแฟน
อ๋อ
ใช่พาแฟนมาตรวจ
พาแฟนมาตรวจด้วยเรามาตรวจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ การจัดการ คิวจัดการอะไรมันดูแบบ มั่วไปหมดเลยผมก็เนี่ยต้องฟังตามกันต้องให้ข่าวตามกันให้ข่าวตามกันตลอดคือไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนเท่าไหร่เลยครับพี่ผมก็ดูจากในเพจมา ว่าวันนี้เขาเปิดรับกี่คนคนคน นี่ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็มาตอนเช้าเดินกลับบ้านได้เลยไม่ได้ตรวจ